มาดูน้ำขึ้นจ้ะ ขึ้นอย่างเยอะเลย น้ำที่ฝาย ตกมาติดต่อกันหลายวัน ดูความแรงของเขา น้ำ ไหลไปทางนี้ น้ำเขายังไม่ขึ้นมา แต่ว่าริมๆ น้ำมูลเอ่อขึ้นมาหมดแล้วจ้ะ แล้วถ้าเขาดันมาทางนี้ ก็จะทำให้นาแถวนี้ท่วมละค่ะ น้ำ ดูน้ำ ไหล อย่างเยอะ อย่างเยอะ เสียงน้ำแรงมาก ฝนตกรินๆ พี่น้อง มาพี่น้อง ย่านเพิ่นตกแฮงมาอีกนะ ดูฟ้ายังครึ้มฝนอยู่เลย คงจะตกอีกแน่นอนจ้ะ แล้วก็มาเลาะ มาดูฝายกั้นน้ำ เดี๋ยวพาพี่น้องเลาะในหมู่บ้านจ้ะ กล้องมันจะสั่นแหน่เด้อจ้ะ เพราะว่าใส่มือจับเนาะ บ่ได้ใส่กันสั่น ถ่ายให้เห็นบริเวณหมู่บ้านของเรา ทางเข้าหมู่บ้านนะคะ ถนนก็จะประมาณนี้ มีดอกเครื่องหมายนา มาให้นะ รถจักรยานไฟฟ้าเด้อ ก็จะสั่นประมาณนี้เลยจ้ะ ว่าล้อเล็กเนาะ โดนคลื่นนิดหน่อย ทางเป็นคลื่นนิดหน่อยเขาก็จะสั่น พยายามถือให้แน่นๆ แล้วนะคะ ทางเข้าหมู่บ้าน ก็จะเป็นแยก แยกไปได้หลายทาง แยกอ้อมหมู่บ้าน ไปทางตรง จากฝายมานี่ก็ได้ประมาณ 1 นาทีกว่าๆ เนาะ เอา 2-3 นาที เบื่อหมาไล่ตามจังเลย ไปทางนี้ดีกว่า ไปทางนี้ดีกว่า มาแต่เมืองน้ำฝายหลายๆ เออ มันสิอยู่นาเฮาอยู่บ่เอื้อยน่ะ โอ้ย นั่นขาวแล้วบ่ โอ้ย เอา บ่ห่วงดอก ห่วงไทบ้านเนี่ย นาทามเด้เอื้อย เอ้ย ควายเพิ่นก็บ่ได้ลงไปหาหญ้าแล้วนี่ อ้า ควายสกปรกว่าซั่น เจ้าของเพิ่นว่า เอ้ย น่ากลัว เอาลงนา เอาลงนี่บ่ได้พี่น้อง เพราะว่าน้ำเนาะ ฝนก็ตก ดูต้นตาลสิคะ ไอ้นั่น กระรอกกัดลงมาเบิดจ้ะ ลูกตาลบ่สุกเลยจ้ะ ก็เลาะมา เลาะตามทางในหมู่บ้าน อันนี้เป็นทางรอบอีกทางหนึ่ง ทางทิศใต้นะคะ ก็จะสามารถลัดไปบ้านเราได้จ้ะ ยอด อย่ามาเห่าดิฉัน <laughs> หมาเห็นหมากะเห่าพี่น้องเอ้ย เขาสิว่า มาแต่ไสน้อ แม่นคนทางใด ฮอหน้าฮอตา ฝนก็ยังตกริน รินปรอยๆ นะคะ ถ้ารินแรงเราก็ไม่สามารถออกมาได้ ทางในหมู่บ้านก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวจะแวะร้านค้าก็จะปิดได้ประมาณ 3 นาทีแล้วจ้ะ ข้ามแยกนี้ก็จะไปทางบ้านเรา แยกนี้ มีรถไหม ไปก่อนเด้อ แยก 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 ไปแวะร้านค้าก่อนพี่น้อง โอ้ เกือบ 4 นาทีแล้วจ้ะ ต้องขอปิดก่อนนะจ๊ะ โอ้ย ทางนี้เลยจะไปบ้านเรา